สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลอุ่นเครื่องล่าสุดประจำเช้าวันจันทร์ที่ 25 กรกฎาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าเมื่อวานครับบาเยิร์นมิวนิกก็แพ้ให้กับทางแมนซิตี้ไป 0-1 ซิตี้ได้ประตูชัยจากเออร์ลิงฮาแลนด์อาร์เซนอลก็ถล่มเชลซีไป 4-0 ฮะ ได้ประตูจากทางกาเบรียลเชซุส โอเดกาด ซาก้า และก็แซมบี้โลกองกา และมาดริดแพ้กับบาร์เซโลนาไป 0-1 บาร์ซ่าได้ประตูชัยจากทางลาฟินยา เอสปันยอนก็เอาชนะลิวไป 2-0 ฮิเบอร์เนียนชนะนอริชซิตี้ไป 1-0 แบ็กพูลก็แพ้ให้กับทางเอเวอร์ตันไป 2-4 ฮะ เกมนี้ทอฟฟี่ได้ 4 ประตูจากทางไมโคเลนโก เดวี่ แล้วก็เดเล่อาลีครับยิงไป 2 ประตู เฟเยนูร์ดก็แพ้ให้กับทางโอลิมปิกลียงไป 0-2 เอซดักมาเฉือนเอาชนะโบโลญญาไป 1-0 เอสทอริลก็แพ้ให้กับฟูลแลมไป 1-3 ครับ เกมนี้ฟูลแลมได้ 3 ประตูจากอเล็กซานดรามิโตวิชยิงไป 2 ประตูและก็ 1 ลูกมาจากเจ้าปาลินยา กาลาตาสลายเฉือนเอาชนะคาซิมพาซ่า 2-1 แรงแพ้กับบีลิว 0-1 แล้วก็สปอร์ติ้งเสมอกับเซบีย่าไป 1-1 เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมอุ่นเครื่องในค่ำคืนวันจันทร์ที่ 25 กรกฎาคมก็จะมีกัมบะโอซาก้าเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมง อูเดเซ่พบกับพาฟอส ทับซอนสปอร์เจอเอมโปลี แล้วก็ฮาร์ดลีพูลพบกับทางซันเดอร์แลนด์ และวันอังคารที่ 26 กรกฎาคมก็จะมีไบรตันเจอกับเบรนท์ฟอร์ด อาราเบสพบเบซิกตัส อาแจ็กเจอกับชัคเตอร์โดเนต นอตเคาน์ตี้พบนอตติงแฮมฟอเรสต์ แล้วก็เบนฟิก้าพบกับทางนิวคาสเซิล